สวัสดีครับ เอฟ ซี รถมือสองกันทรลักษ์ครับ สไตล์แต่งจัดให้ เอฟ ซี รีวิวให้ดูครับตอนนี้ยังมีอยู่ตามนี้แหละ สีมีแดงดำ และก็ส้มดำ ชมพูดำ ดำล้วน ซูเมอร์ก็สไตล์แต่งครับ ลงล้อ สิบเจ็ด แถมฟีโน่หัวฉีด ให้ด้วยเดิมๆ คันนั้นราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ครับ คันนี้ สองหกเก้า รวมโอน คันนี้ สามสี่เก้า รวมโอนครับ คันนี้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คันนี้สตาร์ทมือครับ ราคาเดียวกันนะ คันนั้นลูก ห้าสี่ คันนี้ลูก ห้าสาม สองคันนี้ ห้าสาม นะ ชอบสไตล์แต่ง คันนี้ท่อลั่นนิด ไม่นิดแหละ <laughs> ตำรวจอาจจะ แล้วแต่ฝีมือของใครของมัน คันนี้นุ่มๆ มีแผดนิดๆนะ คันนี้สตาร์ทมือครับ ส้มดำ นุ่มนะคันนี้ คันนี้ ห้าสี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ยังนุ่มนะ ท่อของ เค-แมน วิ่งดี วิ่งดี แอล อี ดี จะลองสตาร์ทให้ดู แอล อี ดี คันนี้ สามสี่เก้า ก็กู้ลุยกู้ลุย คันนี้มีท่อแต่งให้ด้วยนะ ล้อแต่งทรงสวยพวกแฮนด์เป็นแฮนด์แต่งเรียบร้อยแล้ว วิ่งดีนะ อันนี้ท่อเดิมแล้วมีท่อแต่งให้ด้วย คันนี้เดิมๆ ปีหกหนึ่ง ดูไฟสวยมาก อ่ะชอบแต่งก็จัดให้ครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวรีวิวแยกให้ดูอีกค่ะอีกทีนะครับ ชอบคันไหนก็โทรมาได้ครับ ลูก ห้าสาม ห้าสี่ สตาร์ทมือสตาร์ทเท้าครบ แล้วก็มี แอล อี ดี ด้วย เดี๋ยวรีวิวตัว แอล อี ดี แยกให้ดูอีกทีนะครับ ข้างใน แอล อี ดี มาใหม่นะ สามคัน มีสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าเอา เดี๋ยวมันยาวเกิน เอาตัวนี้ให้ดูกันแล้วกันครับ สนใจยังไงโทรติดต่อครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ครับ แวะมาดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ เอฟ ซี ขอมาเราจัดให้ครับ ของแรงของแรงทำเวลาครับ